โบราณเหล่าทวยเทพต่างแย่งชิงกันอย่างสุดชีวิตเพื่อครอบครองยอดเทพแห่งความโกลาหล ว่ากันว่ายอดนี้สามารถกลืนกินฟ้าดินได้ เป็นเทพหรือเป็นมาร สามารถกลืนและแปลงทุกสรรพสิ่งได้ แต่ทุกวันนี้กลับถูกทิ้งไว้ข้างทางราวกับเป็นเศษเหล็ก ลมพัดฝนตกกระทบ จนกระทั่งเขาได้พบกับเด็กหนุ่มที่รากกระดูกถูกทำลาย ผู้สูญเสียพลังฝึกฝนทั้งหมดไป ชะตากรรมของพวกเขาถึงได้พลิกผันอย่างมหาศาล การเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนฟ้าดิน เพียงเพราะเด็กหนุ่มถูกคนร้ายทรยศเผยเส้นทางเดินทัพทำให้ทหารหนึ่งแสนนายต้องตายอนาถในแดนใต้ และเขายังถูกผู้แข็งแกร่งลึกลับโจมตี จากอัจฉริยะฝึกฝนที่ทุกคนจับตามอง กลายเป็นคนพิการที่ไม่อาจฝึกฝนได้ แม้แต่จักรพรรดิบิดาที่เคยรักเขา ครั้งนี้ก็ผิดหวังในตัวเขาอย่างสุดซึ้ง ถูกส่งไปเฝ้าสุสานหลวงที่ชานเมืองเหนือ ห้ามกลับเมืองหลวงโดยไม่มีพระบัญชา หากเด็กหนุ่มผู้นี้ไม่ใช่ราชวงศ์ต้าฮั่น บุตรชายแท้ๆขององค์รัชทายาท เกรงว่าเขาคงถูกตัดหัวขอขมาทันทีณที่นั้น ยืนอยู่นอกสุสานหลวงเด็กหนุ่มรู้สึกโศกเศร้าและโกรธแค้นในใจ วันนี้เขาพยายามโต้แย้งอย่างมีเหตุผลในราชสำนัก แต่ในราชสำนักไม่มีผู้ใดพูดแทนเขาเลย ทุกคนต่างกล่าวโทษว่าเขาทรยศไร้ความสามารถ ดื้อรั้นเอาแต่ใจจนนำไปสู่ความพ่ายแพ้อันน่าสังเวชนี้ เมื่อนึกถึงว่าตนไม่อาจทวงความยุติธรรม ให้ทหารหนึ่งแสนนาย ขอความเป็นธรรมมาได้ หัวใจของเด็กหนุ่มก็เจ็บปวดรุนแรง เขาคุกเข่าลงหันไปทางแดนใต้ ก้มกราบสามครั้งอย่างหนักหน่วงขอโทษพี่น้องทั้งหลาย ข้าสาบานว่าไม่ว่าจะเกิดผลอะไรตามมา ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ ข้าจะต้องทวงความยุติธรรมจากราชสำนักให้ได้ ค้นหาผู้ทรยศเบื้องหลังและชำระแค้นด้วยเลือด แล้วนำวิญญาณกล้าหาญของพวกเจ้ากลับสู่ต้าฮั่น ถึงตอนนี้ยังคิดจะพลิกตัวได้อีกฝันไปเถอะ คิดเสียว่าคืนนี้จะกินอะไรดีกว่า ทหารองครักษ์ที่คุ้มกันอยู่ด้านหลังหัวเราะเยาะอย่างดัง เด็กหนุ่มทำเหมือนไม่ได้ยิน การโต้เถียงกับพวกเขาในตอนนี้ไร้ค่า เขาเพียงมองไปยังสุสานหลวงแห่งนี้เงียบๆ สุสานหลวงชานเมืองเหนือครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง รอบนอกถูกปกป้องด้วยค่ายกล นอกจากผู้แข็งแกร่งระดับขอบเขตจือฟูมิฉะนั้นไม่มีทางทำลายได้ การเฝ้าสุสานหลวงที่เรียกกัน แท้จริงแล้วคือการกักขังเขาไว้ที่นี่ หากไม่มีอะไรผิดพลาด เขาจะต้องใช้ชีวิตทั้งหมดที่นี่ เด็กหนุ่มถูกนายทหารองครักษ์ลู่ตาควบคุมตัว เดินเข้าไปในสุสานหลวง ไม่นานก็เห็นกระถางทองสำริดขนาดใหญ่ กระถางทองสำริดถูกจักรพรรดิไทจู่นำออกมาจากแดนลับแห่งหนึ่ง เมื่อก่อสร้างสุสานหลวงก็ตั้งไว้ที่นี่ เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องขุนเขาและแม่น้ำ แสดงถึงโชคลาภของราชวงศ์ต้าฮั่น ลินอยู่มองกระถางขุนเขาและแม่น้ำตรงหน้าอย่างพินิจพิเคราะห์ ผ่านลมฝนมาชนาน กระถางทองสำริดใหญ่เต็มไปด้วยสนิม แม้แต่ลายสลักและตัวอักษรบนยอดก็เลือนราง เสียงตะโกนต่ำของลู่ตาดังมาจากด้านหลัง ลู่ตาเคยร่วมรบเคียงข้างเขา เคยถูกผู้ตรวจการทหารสั่งประหาร เพราะทำผิดวินัยทหาร เป็นเขาที่ช่วยชีวิตลู่ตาไว้ จึงทำให้ลู่ตาเคารพเขาอย่างยิ่งทุกครั้งที่พบ ไม่นึกว่าเมื่อเขาตกอับในวันนี้ ลู่ตาไม่เพียงไม่ห้ามปราม การเยาะเย้ยของลูกน้องต่อตัวเขายังเรียกชื่อเขาตรงๆฮือๆช่างน่าขันจริงๆขณะที่ลินอยู่ยังครุ่นคิดว่าจะตอบหรือไม่ทันใดนั้นพลังมหาศาลพุ่งมาจากด้านหลังสั่นสะเทือนอวัยวะภายในของเขาทำให้เขากระแทกเข้ากับยอดขุนเขาและแม่น้ำอย่างแรงจากนั้นเลือดสดๆพุ่งออกมาปะทะยอดขุนเขาและแม่น้ำเฮ้ยลินอยู่คนเราต้องไต่ขึ้นสูงน้ำไหลลงต่ำฝ่ามือนี้ข้าตีแทนเจ้านายของข้าเพื่อสั่งสอนเจ้าให้เจ้าเลิกโลภสิ่งที่ไม่ใช่ของเจ้าหากมีครั้งหน้าเจ้าจะต้องตายแน่นอนลู่ตามองลินอยู่ด้วยความดูถูกรอยยิ้มเยาะเย้ยเย็นชาปรากฏบนใบหน้าใช่แล้วพวกสมุนเก่าที่ตามเจ้าจากแดนใต้กลับมายังหวังจะช่วยเจ้าถูกฆ่าสังหารล้างตระกูลไปหมดแล้วลินอยู่เจ้าจงอยู่นี่อย่างสงบสงบเป็นคนไร้ค่าไปชั่วชีวิตเถอะลู่ตาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งพาลูกน้องเดินออกจากสุสานหลวงลู่ตาข้าลินอยู่สาบานว่าหากฟื้นพลังฝึกฝนได้จะต้องเอาชีวิตเจ้าสุนัขผู้นี้เพื่อแก้แค้นให้พี่น้องของข้าลินอยู่นิ้วชี้จิกเข้าฝ่ามือมือทั้งสองเปื้อนเลือดกัดฟันมองเงาหลังเย่อหยิ่งของลู่ตาหากไม่ใช่เพราะสมุนเหล่านี้สู้ตายเพื่อช่วยเขาเขาคงตายในแดนใต้ไปแล้วแค้นนี้ไม่ชำระข้าจะไม่เป็นคนในตอนนั้นเองยอดขุนเขาและแม่น้ำที่เปื้อนเลือดของลินอยู่ทันใดนั้นก็ระเบิดแสงจุดเล็กๆแสงทองกลายเป็นลูกอ๊อดสีทองนับไม่ถ้วนรวมตัวกันที่ศูนย์กลางของยอดขุนเขาและแม่น้ำเมื่อเวลาผ่านไปแสงทองราวกับสายน้ำร้อยสายไหลมารวมกันสุดท้ายกลายเป็นยอดทองขนาดฝ่ามือลอยเด่นขึ้นจากยอดขุนเขาและแม่น้ำลอยอยู่ตรงหน้าลินอยู่ลินอยู่มองยอดทองนี้ด้วยความตื่นตะลึงบนยอดทองมีภาพวาดของสัตว์ประหลาดมากมายพร้อมด้วยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวศูนย์กลางของยอดสว่างวาบราวกับดูดซับท้องฟ้าดวงดาวอันไร้สิ้นสุดเข้าไปไม่ทันที่ลินอยู่จะตั้งสติได้ยอดทองกลายเป็นแสงทองเส้นหนึ่งพุ่งเข้าไปในหว่างคิ้วของเขาลินอยู่รู้สึกเพียงความเจ็บปวดแปลบจากทะเลจิตสำนึกแล้วก็สลบไปเมื่อลินอยู่ตื่นขึ้นท้องฟ้ามืดมิดภายในสุสานหลวงเงียบสงัดมีเพียงกาดำร้องกากาเจ้าหนูในที่สุดเจ้าก็ตื่นแล้วร่างกายของเจ้าเนี่ยเหมือนบ้านที่ลมรั่วเต็มไปด้วยช่องโหว่เลยเสียงอันหยิ่งยโสดังก้องขึ้นในทะเลจิตสำนึกของลินอยู่ใครกันที่แกล้งทำเป็นผีหลอกลินอยู่มองรอบตัวตะโกนต่ำๆด้วยน้ำเสียงเข้มแสงทองพุ่งออกจากร่างของลินอยู่แล้วยอดทองนั้นลอยขึ้นตรงหน้าเขาลินอยู่มองยอดทองนี้ดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจท่านยอดข้าคือเซียนโบราณถูกหล่อขึ้นเพื่อปราบปรามสงสวรรค์เรียกว่ายอดสังหารเทพสามารถหลอมรวมทุกสรรพสิ่งได้ช่วยผู้ครอบครองฝึกฝนเมื่อก่อนมีเจ้าหนูชื่อหลินอ้าวเทียนนำข้าออกจากแดนลับของเซียนเสียงชราแผ่วเบาดังจากยอดสังหารเทพในยอดทองนั้นแสงดาวส่องสว่างเกิดระลอกคลื่นเป็นชั้นๆลินอยู่รู้สึกอึดอัดบนใบหน้าขัดจังหวะคำพูดของท่านยอดท่านยอดหลินอ้าวเทียนคือจักรพรรดิไท่จู่ของตระกูลข้าท่านยอดไม่สนใจพูดต่อไปเสียดายที่เขาไม่มีสายเลือดเซียนไม่สามารถปลดผนึกของข้าได้แต่เจ้าเด็กคนนี้มีสายเลือดเซียนอยู่ในตัวด้วยโชคชะตาทำให้ข้ากลับมาเห็นแสงตะวันอีกครั้งสายเลือดเซียนลินอยู่ตกใจในใจ มารดาของเขามีที่มาลึกลับว่ากันว่านางเสียชีวิตขณะคลอดเขาสายเลือดของจักรพรรดิไทจู่ไม่มีสายเลือดเซียนความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวสายเลือดเซียนของเขามาจากมารดาที่เขาไม่เคยพบหน้าเมื่อนึกถึงตรงนี้ลินอยู่เงยหน้าขึ้นมองยอดสังหารเทพท่านยอดทะเลพลังตันเถียนของข้าถูกทำลายไม่สามารถรองรับพลังวิญญาณได้เลยข้าเป็นคนพิการที่ฝึกฝนไม่ได้แล้วทะเลพลังตันเถียนถูกทำลายจะฝึกฝนไม่ได้ได้อย่างไรขอแค่มีสมบัติล้ำค่าจากฟ้าดินข้าจะช่วยเจ้าสร้างรากกระดูกใหม่รับรองว่าพรสวรรค์การฝึกฝนของเจ้าจะเหนือกว่าเดิมคำพูดของท่านยอดเต็มไปด้วยความมั่นใจลินอยู่ยิ้มขมขื่นข้าเป็นองค์ชายที่ถูกเนรเทศมาเฝ้าสุสานหลวงจะไปหาสมบัติล้ำค่าจากฟ้าดินได้จากที่ไหนท่านยอดมีวิธีอื่นไหมท่านยอดหัวเราะเบาๆใครบอกว่าไม่มีสมบัติล้ำค่าบริเวณนี้มีคลื่นพลังดาบที่รุนแรงมากต้องมีดาบศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่แน่ขอแค่หลอมดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ข้าจะทำให้เจ้าเปลี่ยนแปลงร่างกายใหม่พรสวรรค์จะเหนือกว่าเดิมดาบศักดิ์สิทธิ์ท่านยอดที่ท่านพูดถึงคงไม่ใช่จักรพรรดิไทจู่ดาบหวงเจิ้นที่ฝังไว้ในสุสานหลวงใช่ไหมลินอยู่มองยอดสังหารเทพด้วยความไม่เชื่อไม่นึกเลยว่ายอดสังหารเทพจะหมายตาสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่ว่ากันว่าเมื่อจักรพรรดิไทจู่เกิดดาบหวงเจิ้นตกลงมาจากฟ้าคอยเคียงข้างจักรพรรดิไทจู่รบทัพจับศึกสร้างราชวงศ์ต้าฮั่นนอกจากจักรพรรดิไทจู่ไม่มีผู้ใดควบคุมดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ดังนั้นเมื่อจักรพรรดิไทจู่สิ้นพระชนพระเจ้าดาบถูกฝังไว้ในสุสานของจักรพรรดิด้วยดังนั้นดาบหวงเจิ้นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิไทจู่แต่หากสามารถสร้างรากกระดูกใหม่ได้ค้นหาตัวการเบื้องหลังแก้แค้นให้ทหารหนึ่งแสนนายที่ตายไปดาบหวงเจิ้นเพียงเล่มเดียวจะเทียบอะไรได้หัวใจของลินอยู่เต็มไปด้วยไฟแห่งความหวังแต่เมื่อนึกถึงข้อห้ามมากมายในสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่เขายิ้มขมขื่นแล้วกล่าวท่านยอดท่านอาจไม่รู้ดาบนั้นถูกปกป้องด้วยค่ายกลอย่าว่าแต่ข้าที่ตอนนี้มีพลังเพียงขั้นนักรบหนึ่งเลยแม้แต่ผู้แข็งแกร่งระดับขอบเขตจือฟูมาอาจไม่สามารถทำลายเวทได้เพื่อนำสิ่งของที่ฝังไว้ข้างในออกมามีข้าอยู่เจ้ากลัวอะไรไปพาท่านยอดข้าไปดูหน่อยท่านยอดยิ้มอย่างมั่นใจยอดสังหารเทพกลายเป็นแสงทองพุ่งเข้าไปในทะเลจิตสำนึกของลินอยู่ท่านยอดที่นี่แหละภายในสุสานหลวงดูทรุดโทรมและเงียบเหงาทหารลินเว่ยที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ห่างออกไปหลายสิบลี้ลินอยู่ยืนอยู่หน้าสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่ความคิดเคลื่อนไหวยอดสังหารเทพที่เต็มไปด้วยอักษรโบราณซับซ้อนลอยเด่นขึ้นจากหว่างคิ้วของเขาเจ้าหนูวันนี้จะให้เจ้าได้เห็นความสามารถของท่านยอดค่ะท่านยอดหัวเราะเบาๆในยอดนั้นแสงดาวส่องวาบราวกับทั้งกาแล็กซี่ถูกดูดเข้าไปในยอดสังหารเทพจากนั้นระลอกแสงดาวแผ่ออกมาจากยอดสังหารเทพจนกระทั่งครอบคลุมสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่ทั้งหมดภายใต้การชล้างของระลอกแสงดาวสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากนั้นพลังดาบสีเหลืองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าค่ายกลนาที่ยึดเกาะอยู่ขอบเขตจือฝู แม้ผู้แข็งแกร่งก็ยากจะทำลายสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่รอยร้าวปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัดดาบหงเจิ้นกลายเป็นแสงพุ่งออกจากสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่หมุนวนรอบตัวลินอยู่อย่างต่อเนื่องราวกับกำลังต้านทานการกลืนกินของยอดสังหารเทพทว่าดาบหงเจิ้นต้านทานได้เพียงชั่วครู่ราวกับสายน้ำร้อยสายไหลมารวมกันพุ่งตรงเข้าไปในยอดสังหารเทพลินอยู่ตกตะลึงในใจดาบหงเจิ้นเกิดจากโชคลาภเป็นสมบัติวิญญาณที่หายากในโลกถูกยอดสังหารเทพกลืนกินได้ง่ายดายเช่นนี้ที่ศูนย์กลางของยอดสังหารเทพแสงเดือดพล่านราวกับกำลังเผาขุนเขาและต้มทะเลดาบหงเจิ้นกลายเป็นแสงพุ่งไปมาภายในยอดสังหารเทพแต่ค่อยๆถูกหลอมละลายเจ้าหนูเจ้ามีสายเลือดเซียนท่านยอดข้าจะหลอมโชคลาภแห่งหงเจิ้นจากดาบหงเจิ้นออกมาขอเพียงผสานกับสายเลือดของเจ้าก็จะทำให้ร่างดาบเซียนปรากฏขึ้นในตัวเจ้าอีกครั้งเสียงของท่านยอดเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจว่ากันว่าจักรพรรดิไทจู่มีร่างดาบอันยอดเยี่ยมการฝึกวิธีดาบราวกับมีเทพช่วยหากข้าผสานร่างดาบเซียนหวงได้จะไม่เทียบเท่าจักรพรรดิไทจู่ได้หรือดวงตาของลินอยู่เป็นประกายในยุคนี้ผู้แข็งแกร่งมีมากมายผู้ฝึกดาบเป็นที่เคารพนักดาบคือผู้แข็งแกร่งที่สุดในระดับเดียวกันหายากยิ่งตำนานเล่าว่านักดาบสามารถแปลงดาบเป็นรุ้งผ่าภูเขาและแยกทะเลสังหารราชาอสูรยังมีนักดาบที่ควบคุมดาบจากระยะพันลี้ได้กวาดล้างฝูงมารร่างดาบเซียนหวงที่ได้จากการหลอมดาบหวงเจิ้นไม่ด้อยกว่าร่างดาบอันยอดเยี่ยมแน่นอนร่างดาบอันยอดเยี่ยมของลินอ้าวเทียนเป็นเพียงโชคลาภที่เพิ่มพูนจะเทียบกับเจ้าได้อย่างไรร่างดาบเซียนหวงผสานกับสายเลือดเซียนโชคลาภแห่งหวงเจิ้นการฝึกวิถีดาบเข้าใจทุกศาสตร์ท่านยอดยิ้มอย่างหยิ่งผยองแสงดาวในยอดสังหารเทพไหลเวียนการหลอมดาบหงเจิ้นทำให้เขาได้ประโยชน์มหาศาลท่านยอดข้าจะผสานร่างดาบเซียนหวงโดยไม่ลังเลลินอยู่นั่งขัดสมาธิหน้าสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่เริ่มผสานร่างดาบเซียนหวงเจตจำนงดาบที่คมกริบพุ่งเข้าในร่างของลินอยู่ทันทีเจตจำนงดาบราวกับคลื่นชำระกระดูกและเส้นเอ็นของเขาลินอยู่รู้สึกว่ากระดูกทุกชิ้นเส้นเอ็นทุกเส้นถูกเจตจำนงดาบชล้างราวกับถูกหลอมใหม่เจ็บปวดยิ่งความเจ็บปวดนี้ถึงจิตวิญญาณแทบไม่มีผู้ใดทนได้ลินอยู่ทำได้เพียงกัดฟันรับความเจ็บปวดราวกับใบไม้ในทะเลเมื่อเวลาผ่านไปคลื่นเจตจำนงดาบชล้างเส้นเอ็นและกระดูกของลินอยู่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆเขาได้เปลี่ยนแปลงร่างกายใหม่ขณะที่ลินอยู่ผสานร่างดาบเซียนหวงความผิดปกติของสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่กระทบไปร้อยลี้สั่นสะเทือนเมืองหลวงนักรบทุกคนสามารถสัมผัสถึงพลังวิญญาณที่ปลดปล่อยออกมาเมื่อดาบหงเจิ้นปรากฏเจตจำนงดาบและพลังดาบพุ่งสู่ท้องฟ้าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พลังดาบนี้ดูเหมือนมาจากดาบหงเจิ้นของจักรพรรดิไทจู่ในสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่มีเพียงดาบหงเจิ้นเท่านั้นที่มีพลังดาบน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ในเมืองหลวงตระกูลเก่าแก่ผู้แข็งแกร่งขั้นเซียนเทียนที่บินได้นักรบพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามองไปยังทิศทางของสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่จักรพรรดิฮั่นและขุนนางทั้งร้อยได้ยินข่าวลอยขึ้นสู่อากาศมองไปยังสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่ทุกคนมองหน้ากันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจักรพรรดิฮั่นมองไปยังทิศทางของสุสานหลวงใบหน้าเต็มไปด้วยความดีใจ บันทึกประวัติศาสตร์ราชวงศ์ระบุว่าเมื่อจักรพรรดิไทจู่เกิดดาบหวงเจิ้นตกลงมาจากฟ้าคอยอยู่เคียงข้างจักรพรรดิไทจู่และจักรพรรดิไทจู่มีพรสวรรค์พิเศษเป็นเจ้าของร่างดาบอันยอดเยี่ยมในตำนานตำนานเล่าว่าเมื่อดาบหวงเจิ้นปรากฏคือวันที่อัจฉริยะถือกำเนิดขอแสดงความยินดีกับฝ่าบาทที่อัจฉริยะถือกำเนิดในเมืองหลวงเป็นสัญญาณจากสวรรค์ว่าต้าฮั่นจะรุ่งเรืองขุนนางทั้งร้อยกล่าวคำอวยพรต่อจักรพรรดิฮั่นตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอวยพรออกคำสั่งทารกทุกคนที่เกิดในเมืองหลวงวันนี้ให้ตรวจสอบอย่างละเอียดห้ามพลาดแม้แต่คนเดียวดาบหวงเจิ้นก็ห้ามพลาดดาบหวงเจิ้นจะต้องอยู่เคียงข้างอัจฉริยะวิถีดาบหาเขาให้เจอแล้วจะพบอัจฉริยะวิถีดาบจักรพรรดิฮั่นซ่อนความดีใจบนใบหน้าสั่งด้วยน้ำเสียงเข้มความเร็วต้องไวห้ามให้ผู้อื่นชิงหน้าไปได้ในราชวงศ์ยังมีตระกูลใหญ่และสำนักมากมายที่แยกตัวจากราชวงศ์อย่างลับๆหากถูกพวกเขาชิงตัวอัจฉริยะวิถีดาบไปก่อนอัจฉริยะวิถีดาบจะไม่เป็นข่าวดีสำหรับราชวงศ์แน่นอนรับพระบัญชาขุนนางทั้งร้อยรับคำสั่งแล้วแยกย้ายไปจัดเตรียมการค้นหาทั่วเมืองลินอยู่ค่อยๆลืมตาใบหน้ายังคงมีร่องรอยความตื่นตะลึงกระบวนการผสานร่างดาบเซียนหวงช่างสุดยอดเขาไม่อยากสัมผัสเป็นครั้งที่สองเด็ดขาดลินอยู่ลุกขึ้นอย่างยากลำบากกลับไปที่กระท่อมหินเฝ้าวิญญาณจากนั้นนั่งขัดสมาธิฝึกฝนสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่ร่างดาบเซียนหวงมอบให้ทว่าภายในสุสานหลวงกลับปั่นป่วนผู้แข็งแกร่งจากตระกูลและสำนักต่างๆเดินทางมาถึงสายตาสอดส่องมากมายมองไปยังสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่ที่มีรอยร้าวพยายามหาเบาะแสของอัจฉริยะวิถีดาบแน่นอนดาบหงเจิ้นในสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่หายไปแล้วสุสานหลวงนี้มีค่ายกระปกป้องนอกจากผู้แข็งแกร่งระดับจือฝูขั้นเจ็ดขึ้นไปมิฉะนั้นไม่มีทางบุกเข้าไปในสุสานหลวงได้หลังสงครามปราบมารผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนล้มตายทั่วทั้งโลกผู้แข็งแกร่งระดับจือฝูขั้นเจ็ดมีเพียงหยิบมือรอยร้าวบนสุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่เกิดจากภายในไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นักรบขั้นเซียนเทียนนับสิบรวมตัวที่สุสานหลวงของจักรพรรดิไทจู่เมื่อพบว่าดาบหงเจิ้นหายไปก็แยกย้ายกันสุสานหลวงกลับสู่ความเงียบสงบในกระท่อมหินเฝ้าวิญญาณลินอยู่นั่งขัดสมาธิรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าร่างดาบเซียนหวงสมคำร่ำลือจริงๆเดิมทีรากกระดูกของเขายอดเยี่ยมถูกเรียกว่าอัจฉริยะฝึกฝนทว่าร่างดาบเซียนหวงนี้เหนือกว่ารากกระดูกฝึกฝนเดิมของเขาแข็งแกร่งขึ้นนับไม่ถ้วนลินอยู่หลังจากสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่ร่างดาบเซียนหวงมอบให้อดถอนหายใจด้วยความประทับใจไม่ได้สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือความแข็งแกร่งของร่างกายความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจเพิ่มขึ้นอย่างมากเรียกได้ว่าไร้เทียมทานในระดับเดียวกันเมื่อก่อนเขาถูกคนลอบทำร้ายฝ่ามือเดียวทำลายทะเลพลังตันเถียนตันเถียนเหมือนถุงน้ำที่ถูกเข็มแทงเก็บพลังวิญญาณไว้ไม่อยู่พลังฝึกฝนตกลงจากนักรบขั้นแปดสู่ขั้นหนึ่งบัดนี้ทะเลพลังตันเถียนของเขาไม่เพียงฟื้นฟูแต่ยังแข็งแกร่งยิ่งขึ้นพลังฝึกฝนพุ่งจากนักรบขั้นหนึ่งสู่ขั้นหกเชื่อว่าไม่นานก็จะเหนือกว่าอดีตทว่า ความเร็วในการหลอมพลังวิญญาณของร่างดาบเซียนห่วงหน้าสะพรึงกลัวราวกับหลุมลึกไร้ก้นและในสุสานหลวงพลังวิญญาณบางเบาทำให้ผลการฝึกฝนลดลงมากลินอยู่ทำได้เพียงขอความช่วยเหลือจากยอดสังหารเทพท่านยอดพลังวิญญาณในสุสานหลวงบางเบามีวิธีใดให้ข้าฝึกฝนเร็วขึ้นไหมอยากเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนก็ง่ายนิดเดียวเจ้าไปหาสมบัติล้ำค่าจากฟ้าดินหรืออาวุธวิญญาณมาหรืออย่างแย่ก็หาหินวิญญาณมาให้ได้ท่านยอดข้าจะหลอมแล้วส่งพลังวิญญาณคืนให้เจ้ารับรองว่าความเร็วในการฝึกฝนของเจ้าจะพุ่งกระฉูดแสงดาวในยอดสังหารเทพสั่นไหวเสียงของท่านยอดดังในทะเลจิตสำนึกของลินอยู่ท่านยอดข้าถูกกักตัวที่นี่ตอนนี้อย่าว่าแต่สมบัติล้ำค่าจากฟ้าดินอาวุธทรงพลังแม้แต่อาหารข้ายังหาไม่ได้ลินอยู่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เขาหมดหนทางจริงๆไม่มีสมบัติล้ำค่าหรืออาวุธวิญญาณก็ได้ท่านยอดข้ากินได้ทุกอย่างอสูรกายหรือผู้ฝึกฝนอสูรหรือแม้แต่มนุษย์อย่างพวกเจ้าท่านยอดข้าก็หลอมได้แล้วเพิ่มพลังฝึกฝนให้เจ้าท่านยอดหัวเราะเบาๆชี้ทางสว่างให้ลินอยู่อสูรกายลินอยู่รู้สึกตื่นเต้นในใจเหนือสุสานหลวงคือเทือกเขาฉีเหลียนทหารลินเว่ยประจำการที่ทางเข้าเทือกเขาฉีเหลียนป้องกันคลื่นอสูรที่เกิดทุกสามปีในเทือกเขาฉีเหลียนอสูรกายเจริญเติบโตนับไม่ถ้วนสำหรับราชวงศ์ต้าฮั่นคือภัยใหญ่หลวงแต่สำหรับลินอยู่ในตอนนี้มันคือคลังสมบัติเขาเก็บยอดสังหารเทพรอจนค่ำคืนมาเยือนทันทีที่ใช้ทักษะกายภาพกลายเป็นเงาวูบวาบมุ่งสู่เทือกเขาฉีเหลียนทหารลินเว่ยส่วนใหญ่เป็นนักรบขั้น สามถึงสี่ แม่ทัพก็แค่นักรบขั้นเจ็ดพวกเขามีหน้าที่เฝ้าดูการเคลื่อนไหวของอสูรกายขวางคลื่นอสูรระลอกแรกขอเพียงหลบแม่ทัพทหารลินเว่ยลินอยู่ก็ผ่านแนวป้องกันได้ง่ายๆเข้าไปล่าสัตว์ในเทือกเขาฉีเหลียนเป้าหมายป้องกันของทหารลินเว่ยคืออสูรกายที่พุ่งออกจากเทือกเขาฉีเหลียนไม่เคยคิดว่าจะมีคนสวนทางเข้าไปบุกเข้าไปในเทือกเขาฉีเหลียนที่เหมือนถ้ำมังกรและรังเสือดังนั้นลินอยู่หลบแม่ทัพทหารลินเว่ยอย่างระวังแล้วเข้าไปในเทือกเขาได้สำเร็จเทือกเขานี้ทอดยาวหมื่นลี้อสูรกายเต็มไปหมดยิ่งลึกเข้าไปในเทือกเขาอสูรกายที่ครอบครองยิ่งแข็งแกร่งในป่าลึกนอกเทือกเขาฉีเหลียนกระต่ายตัวหนึ่งที่มีขนสีดำสนิทดวงตาเปล่งประกายไฟสองกลุ่มขนาดเท่าสุนัขล่าเนื้อจ้องมองหนูตัวหนึ่งด้วยสายตาดุร้ายตัวใหญ่เท่าแมวป่าร่างเต็มไปด้วยเกล็ดเหล็กสีดำหนูเหล็กที่เกล็ดสะท้อนแสงเย็นพวกมันคืออสูรกายขั้นหนึ่งที่พบได้ทั่วไปในเทือกเขาฉีเหลียนกระต่ายเพลิงแดงและหนูเหล็กกระต่ายแดงและหนูเหล็กกระต่ายและหนูกำลังเผชิญหน้ากันในความมืดขณะที่กระต่ายเพลิงแดงจุดไฟบนตัวเตรียมโจมตีมือใหญ่ยื่นออกจากความมืดบิดคอมันจนหักคอของมันจากนั้นไฟบนตัวกระต่ายเพลิงแดงดับลงทันทีเกล็ดของหนูเหล็กตั้งชันด้วยความกลัวขณะจะหันหลังหนีลินอยู่ก้าวออกมาเตะหนูเหล็กให้ปลิวมันกลิ้งแล้วนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นลินอยู่เดินออกจากเงามืดเรียกยอดสังหารเทพออกมาแสงไหลเวียนกระต่ายเพลิงและหนูเหล็กถูกดูดเข้าไปในยอดทอง จากนั้นพลังวิญญาณบริสุทธิ์ไหลออกจากยอดสังหารเทพราวกับกระแสน้ำอุ่นเข้าไปในเส้นเอ็นของเขาแล้วถูกร่างดาบเซียนหวงดูดซับลินอยู่รู้สึกได้ชัดเจนพลังฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหากฝึกตามปกติคงต้องใช้สิบวันครึ่งเดือนกว่าจะก้าวหน้าได้เท่านี้อ่อนเกินไปอ่อนเกินไปอสูรกายพวกนี้อ่อนเกินไปเจ้าหนูถ้าอยากเพิ่มพลังฝึกฝนเร็วขึ้นต้องไปล่าอสูรกายที่เยอะและแข็งแกร่งกว่านี้มีท่านยอดข้าอยู่ไม่มีทางขาดผลประโยชน์ของเจ้าท่านยอดตะโกนไม่หยุดในทะเลจิตสำนึกของลินอยู่ท่านยอดนี้เพิ่งเริ่มต้นในเทือกเขานี้ไม่มีอะไรเยอะอสูรกายมีให้เหลือเฟือลินอยู่เงยตามองป่ามืดด้านหน้ามุมปากยกยิ้มจางๆจากนั้นร่างของเขาวูบวาบพุ่งเข้าไปในป่าทึบเริ่มช่วงเวลาล่าสัตว์ก่อนรุ่งสางบนลานโล่งในป่าอสูรกายนับร้อยกองเป็นภูเขาแสงดาวสว่างวูบดูดอสูรกายทั้งหมดเข้าไปในยอดสังหารเทพจากนั้นพลังวิญญาณหนาที่ยิ่งไหลเข้าเส้นเอ็นของลินอยู่ทำให้พลังฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทันใดนั้นเสียงดังเปรี้ยๆดังจากในร่างของลินอยู่พลังวิญญาณแผ่ออกมาจากร่างเขากระจายไปรอบทิศดวงตาที่หลุบลงของลินอยู่ค่อยๆเปิดนักรบขั้นเจ็ดความเร็วในการฝึกฝนนี้เร็วเกินไปแล้วเขารู้ว่าร่างดาบเซียนหวงฝึกฝนได้เร็วแน่นอนแต่ไม่คิดว่าด้วยความช่วยเหลือของยอดสังหารเทพจะเร็วถึงขั้นนี้ก่อนหน้านี้ลินอยู่ในวัยเยาว์ฝึกถึงนักรบขั้นแปดจึงถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของราชวงศ์หลังจากสร้างร่างดาบเซียนหวงใหม่พลังฝึกฝนฟื้นถึงนักรบขั้นหกใครจะรู้ว่าเพียงคืนเดียวเขาก้าวสู่นักรบขั้นเจ็ดความเร็วในการฝึกฝนนี้เรียกได้ว่าน่าตกตะลึงและด้วยความช่วยเหลือของยอดสังหารเทพลินอยู่ในเทือกเขาชีเหลียนราวกับปลาในน้ำเชื่อว่าไม่นานก็จะทะลวงขอบเขตกระดูกก้าวสู่ขั้นเซียนเทียนโลกนี้ผู้แข็งแกร่งเป็นใหญ่ไม่เพียงอสูรกายระบาดแต่ยังมีเผ่ามารครอบครองและเหล่ามารและคนชั่วร้ายทำลายสรรพชีวิตมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอดผู้อ่อนแอทำได้เพียงหวังความเมตตาจากผู้แข็งแกร่งดังนั้นแม้ว่าลินอยู่ตอนนี้ด้วยร่างดาบเซียนหวงและยอดสังหารเทพสามารถช่วยเขาทวงทุกอย่างที่เสียไปคืนออกจากสุสานหลวงอันขมขื่นแต่เขาไม่มีแผนนั้นออกจากสุสานหลวงออกจากเทือกเขาฉีเหลียนเขาจะไปหาที่ที่มีอสูรกายมากมายเช่นนี้ได้ที่ไหนเทือกเขาฉีเหลียนสำหรับลินอยู่คือสถานที่ฝึกฝนอันยอดเยี่ยมยังดีกว่าการเฝ้าสุสานหลวงฝึกฝนเพียงลำพังเพื่อเพิ่มพลังถึงตอนนั้นเขาไม่เพียงจะสังหารลู่ตาแต่ยังทำให้ตัวการที่แท้จริงชดใช้ด้วยเลือดลินอยู่สงบใจลงหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนในสุสานหลวงเวลาฝึกฝนผ่านไปราวม้าขาวพุ่งผ่านชั่วพริบตาก็ผ่านไปสองปีในสองปีนี้ราชวงศ์ต้าฮั่นตระกูลใหญ่ และสำนักต่างๆเกือบพลิกเมืองหลวงกลับหัวทว่าทั้งดาบหวงเจิ้นและอัจฉริยะวิถีดาบที่เกิดตามโชคชะตาไม่มีร่องรอยเลยค่ำคืนมาเยือนพระจันทร์ลอยสูงในสุสานหลวงลินอยู่ผลักประตูออกมามองไปยังเทือกเขาฉีเหลียนที่มืดมิดในยามค่ำมองไปที่เทือกเขาเฉียวเฉียงที่ซ่อนอยู่ในความมืดของคืนเจ้าหนูเจ้าต้องพยายามหน่อยนะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เจ้าจะก้าวสู่ขั้นเซียนเทียนได้เมื่อไหร่เสียงตะโกนของท่านยอดดังในทะเลจิตสำนึกของลินอยู่ลินอยู่ส่ายหัวยิ้มเบาๆสองปีมานี้อสูรกายในเทือกเขาฉีเหลียนเกือบถูกเขากวาดล้างหมดตอนนี้เว้นแต่จะลึกเข้าไปในเทือกเขาฉีเหลียนลงมือกับอสูรใหญ่ขั้นเซียนเทียนสองสามตัวนั้นมิฉะนั้นยากจะสนองความต้องการของท่านยอดได้คืนนี้เราเข้าไปในเทือกเขาฉีเหลียนหน่อยดูว่าจะเจออสูรใหญ่ขั้นเซียนเทียนได้ไหมลินอยู่พยักหน้าอสูรกายรอบนอกเทือกเขาฉีเหลียนถูกเขากวาดล้างจนหมดได้เวลาต้องไปเผชิญหน้ากับอสูรใหญ่ขั้นเซียนเทียนแล้วนี่แหละถูกต้องอสูรกายที่ต่ำกว่าขั้นเซียนเทียนหลังหลอมแล้วช่วยเจ้าได้น้อยมากต่อให้ฆ่าจนเลือดท่วมเขาเจ้าก็ยากจะก้าวสู่ขั้นเซียนเทียนอยากแข็งแกร่งขึ้นต้องล่าอสูรกายที่แข็งแกร่งกว่าไปอย่าเสียเวลาท่านยอดหัวเราะเบาๆเร่งลินอยู่ให้เข้าไปล่าในเขาลินอยู่เคลื่อนตัวเงียบๆสู่เทือกเขาฉีเหลียนด้วยพลังฝึกฝนตอนนี้ของเขาแนวป้องกันของทหารลินเว่ยราวกับไม่มีตัวตนเหมือนสวนผักหลังบ้านอยากมาอยากไปก็ได้ในป่ารอบนอกของเทือกเขาฉีเหลียนเงาดำกว่าสิบคนแบกอาวุธรวมตัวกันในลานโล่งในป่าคนชุดดำเหล่านี้สายตาคมกริบรวมตัวกันในบริเวณกลางป่าแต่ละคนล้วนผ่านสมรภูมิมาโชกโชนขณะนั้นเงาร่างหนึ่งพุ่งมาจากไกลๆคนชุดดำเหล่านี้จัดขบวนรบทันทีเตรียมพร้อมเต็มที่พร้อมหยิบอาวุธขึ้นมาร่วมมือกันสังหารลู่ตาในชุดคลุมดำแบกดาบยาวปรากฏในสายตาคนชุดดำคารวะท่านลู่เมื่อคนชุดดำเห็นลู่ตาคุกเข่าคำนับครึ่งตัวลุกขึ้นเถอะเราเพื่อเจ้านายทั้งนั้นเป็นพี่น้องกันไม่ต้องทำพิธีมากลู่ตาหัวเราะเบาๆรอจนคนชุดดำลุกขึ้นจึงพูดเบาๆว่าเจ้านายเรียกทุกคนมาครั้งนี้มีเรื่องเล็กๆให้ช่วยหากสำเร็จเจ้านายจะมีรางวัลหนักแน่นอนกล้าตายเพื่อท่านเจ้าเมื่อได้ยินคำว่ารางวัลหนักดวงตาคนชุดดำเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกอดหมัดตะโกนเบาๆพวกเจ้าไปที่สุสานหลวงฆ่าลินอยู่ไอ้ขยะนั้นนำหัวของมันกลับมาให้ข้าลู่ตาคำราม ใบหน้าเต็มไปด้วยความดุร้ายการฆ่าลินอยู่สำหรับเขาเหมือนบทขยี้มดท่านลู่ลินอยู่กลายเป็นคนพิการไปแล้วไม่มีทางคุกคามเจ้านายได้ทำไมต้องฆ่าให้สิ้นซากคนชุดดำคนหนึ่งมองลู่ตาด้วยความสงสัยคนอื่นก็มีแววไม่เข้าใจในดวงตาองค์หญิงเจ็ดฝึกฝนสำเร็จที่สำนักหลินเทียนเจียนเจียนก้าวสู่ขั้นเซียนเทียนแล้วถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักหลินเทียนนางจะกลับเมืองหลวงเร็วๆนี้นางสนิทกับลินอยู่ไอ้ขยะนี่ที่สุดหากลินอยู่หลอกใช้องค์หญิงเจ็ดถึงตอนนั้นปลาตายพลิกฟื้นเจ้านายจะนอนไม่หลับกินไม่ลงดังนั้นลินอยู่ตายไปจะดีกว่าพวกเจ้าทำให้เรียบร้อยถึงตอนนั้นโยนความผิดให้อสูรกายที่พุ่งออกจากเทือกเขาฉีเหลียนไม่มีใครจะตามสืบองค์ชายขยะคนหนึ่งตายด้วยน้ำมืออสูรกายหรือไม่ลู่ตาพูดจนท้ายสุดใบหน้าเต็มไปด้วยความดุร้ายหากลินอยู่พลิกฟื้นจริงจะไม่ปล่อยเขาแน่ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรเขาจะไม่ให้ลินอยู่มีชีวิตถึงวันที่องค์หญิงเจ็ดกลับเมืองหลวงขณะนั้นเองในป่าทึบด้านหลังลู่ตาเสียงเย็นชาดังขึ้น ลู่ตาไม่เจอกันนาน ฮือๆเมื่อได้ยินเสียงนี้ ลู่ตาตัวแข็งทื่อ ใบหน้าซีดเผือด แม้ผ่านไปสองปี เสียงนี้เขายังจำได้ดี ลินอยู่ลู่ตากัดฟันหันกลับ เมื่อเห็นลินอยู่เดินออกจากป่าทึบ ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เขาเป็นนักรบขั้นเจ็ด คนชุดดำรอบตัวก็มีพลังนักรบขั้นสี่ถึงห้า แต่ไม่มีใครสังเกตว่าลินอยู่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขา เมื่อกี้พวกเจ้าบอกว่าจะไปฆ่าข้าที่สุสานหลวง คนใกล้ตัวเหล่านี้ก็ล้วนเป็นนักเต้นระดับสี่ ข้ามาแล้วใครจะลงมือ สายตาของลินอยู่กวาดผ่านคนชุดดำ สุดท้ายมองไปที่ลู่ตา เย็นชาแล้วกล่าวในเมืองหลวงมีผู้แข็งแกร่งมากเกินไป ข้าเจ้าจะนำปัญหามา ข้าถึงอดทนสองปีไม่ลงมือ ไม่นึกว่าวันนี้เจ้าจะมาส่งตัวเอง ลู่ตาวันนี้ข้าจะแก้แค้นให้พี่น้อง ที่ตายในมือเจ้า ลินอยู่ชี้ดาบยาวไปที่ลู่ตา หัวเราะแล้วกล่าวลินอยู่ เจ้าโง่ มาหาความตายที่นี่เอง ช่วยข้าประหยัดแรงไปได้เยอะ ข้ามันให้ข้าแบ่งร่างเป็นหมื่นชิ้นโยนให้อสูรกายในเขา ข้าจะให้มันไม่มีวันได้เกิดใหม่ คนชุดดำหยิบอาวุธออกมา พุ่งเข้าหาลินอยู่จากทุกทิศ โจมตีจุดตายของลินอยู่ ลงมือโหดเหี้ยมยิ่ง ข้าจะดูสิ วันนี้ใครจะไม่มีวันได้เกิดใหม่ ดวงตาของลินอยู่ฉายแววเย็นชา จากนั้น พลังอำนาจน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกจากร่างเขา ตุบคนชุดดำที่พุ่งเข้าหาลินอยู่ หยุดชะงักพร้อมกัน ราวกับแบกภูเขาลูกใหญ่ คุกเข่าลงกับพื้น คนชุดดำเหล่านี้ร้องครวญคราง ใบหน้าซีดเผือด การคุกเข่าครั้งนี้พลังอำนาจที่ลินอยู่ปลดปล่อย ทำให้เข่าของพวกเขากระแทกแตก ลินอยู่ตอนนี้คือนักรบขั้นเซียนเทียนสาม ต่อหน้านักรบขั้นสี่ถึงห้าราวกับเทพเจ้าไม่ต้องลงมือ แค่พลังอำนาจก็บดขยี้พวกเขาได้ เจ้าถูกทำลายพลังฝึกฝนไปแล้ว ทำไมถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ ลู่ตาตกใจจนเสียขวัญ เสียงสั่นเครือ คนชุดดำที่คุกเข่าอยู่ ตอนนี้หัวใจเต็มไปด้วยความเสียใจ ตำนานเล่าว่าองค์ชายสามลินอยู่ตันเถียนถูกทำลาย เป็นคนพิการที่ฝึกฝนไม่ได้ ใครจะคิดว่าลินอยู่ไม่เพียงฝึกฝนได้ ยังก้าวสู่ขั้นเซียนเทียน หากรู้อย่างนี้ พวกเขาจะไม่รับภารกิจส่งความตายนี้เด็ดขาด ลินอยู่อย่าคิดว่าก้าวสู่ขั้นเซียนเทียน แล้วจะพลิกฟื้นได้ เจ้านายของข้าจะไม่ปล่อยเจ้าแน่ ลู่ตาหน้าตาดุร้าย ไม่หันกลับพุ่งไปยังที่ตั้งของทหารลินเว่ย เข้าที่ตั้งทหารลินเว่ยได้ เขาจะรอดชีวิต อยากหนี เจ้าถามข้าแล้วหรือยัง ดวงตาของลินอยู่เต็มไปด้วยความเย็นชา จากนั้นก้าวหนึ่ง ร่างเร็วราวสายฟ้า ตามทันลู่ตาทันที เตะเขาล้มลง สุดท้ายเหยียบลงบนหน้าอกเขา ทำให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ องค์ชายเจ้าอยากรู้ไหมว่าใครเป็นตัวการเบื้องหลัง ขอเพียงเจ้าสาบานต่อสวรรค์ เตะเขาล้มลงบนพื้น ลู่ตายิ้มเจ้าเล่ห์ใกล้ตายยังต่อรองกับลินอยู่ เขามั่นใจว่าลินอยู่เพื่อตามหาตัวการเบื้องหลัง ต่อให้ไม่เต็มใจ ถ้าข้าขอให้ข้าอยู่รอดฉันจะบอกคุณ รูดามีรอยยิ้มบนใบหน้ากำลังจะตายยังพยายามต่อรองกับลิน อยู่ พี่น้องที่ตายในมือเจ้า ก็ไม่ยอม ลินอยู่คำราม ภาพพี่น้องที่ปกป้องเขากลับจากแดนใต้ ผุดขึ้นในใจ พวกเขาฝ่าทะเลเลือดและกองศพ เพื่อเปิดทางรอดให้เขา แต่เจ้าหมานี่กลับฆ่าพวกเขาทั้งหมด ให้เขาใช้แค้นเลือดของพี่น้อง แลกชื่อตัวการเบื้องหลัง เขาทำไม่ได้ ลินอยู่ตาแดงก่ำ เท้าขวาที่เหยียบหน้าอกของลู่ตาออกแรง แตกลู่ตาหน้าอกยุบลง กระดูกทั่วร่างแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง เลือดไหลออกจากเจ็ดช่องหน้า มองลินอยู่ด้วยความไม่เชื่อ ตายไปโดยไม่คิดว่าลินอยู่เพื่อฆ่าเขา จะไม่สนใจตัวการเบื้องหลัง พี่น้องทั้งหลาย ข้าใช้ลู่ตามาบูชาวิญญาณของพวกเจ้าก่อน หัวของตัวการเบื้องหลัง ข้าจะนำไปวางหน้าหลุมศพของพวกเจ้าให้ได้ ลินอยู่ก้มมองลู่ตาที่ตายตาไม่หลับ ใบหน้าเต็มไปด้วยความสะใจที่แก้แค้นได้ ตัวการเบื้องหลังค่อยๆ สืบ ลู่ตาวันนี้ต้องตาย เขาหันไปมองคนชุดดำที่เหลือ ปลดปล่อยพลังดาบวิญญาณ ตัดเส้นเลือดหัวใจของพวกเขา จากนั้นลินอยู่เรียกยอดสังหารเทพ ล้อมศพของลู่ตาและคนชุดดำ พลังวิญญาณที่ท่านยอดส่งคืน ทำให้พลังฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ลินอยู่มองท้องฟ้า คืนนี้เสียเวลาไปกับลู่ตาและพวกมันมากเกินไป คงไม่ทันลึกเข้าไปในเทือกเขาฉีเหลียน เพื่อล่าอสูรใหญ่ขั้นเซียนเทียน ดังนั้นเขาทำได้เพียงกลับสุสานหลวงวางแผนใหม่ ลินอยู่กลับไปที่กระท่อมหินเฝ้าวิญญาณ นั่งขัดสมาธิเพื่อสงบจิตใจ เขาคิดถึงอนาคตข้างหน้า ด้วยยอดสังหารเทพและร่างดาบเซียนหวง เขาจะต้องทวงความยุติธรรมให้พี่น้องที่ตายไป และตามหาตัวการเบื้องหลัง เพื่อชำระแค้นให้สิ้นซาก